นู่นนะฝั่งนู่น
เมืองไทยอะนะ มีโปรยเขาฟรี
แม่น ให้เขาฟรี
โอ้ my god ประเทศไทย
เขาฟรี แต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดโปรแล้ว
ให้เขาฟรี
แม่น อ้ายฮู้ สบายดีสวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี พบพอกันอีกแล้วจ้ากับช่องขวัญทรัพย์สวรรณเขตเด้อจ้า มื้อนี้เนาะอ่าได้มามาเจออ้าย นัดอ้ายแนวเนาะไว้แต่กะมื้อนี้สิพาอ้ายแนวเดินเที่ยวชมภาพบรรยากาศอยู่เอเชียทีคทุกคนว่าสิเป็นแนวใดนั่นเดี๋ยวไปพบเจอกับอ้ายเพิ่นกันเลยเนาะ สบายดีอ้ายแนว
สบายดีน้องขวัญสบายดี
สบายดีมื้อนี้อ้าย มามามานัดเจอกันเนาะ
แม่นแม่นนัดเจอกัน
อ่า
มื้อนี้
อ่าสถานที่แห่งนี้ก็คือ เป็น อีกสถานที่หนึ่งที่ชาวต่างชาติเพิ่นนิยมกันมาเที่ยวเนาะอ้าย กะอ้ายมาจากเทื่อแหละ
อ้ายบ่กะมาประมาณสักเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละแต่ว่าก็ยังบ่ทันแบบมี
อ๋อ ยังบ่ทันได้
แม่นบ่ทันเที่ยวชมทั้งหมด
ยังบ่ทันได้เที่ยวชมหมดทุกจุดทุกมุมเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
โอเคเดี๋ยวมื้อนี้น้องขวัญสิพาอ้ายไป
แม่น
ว่ามันมีอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจเนาะ
มันมันมีมีหยังบ่เนาะมี
มีอีหยัง
ความสวยงามสิบ่ หรือว่า
มันมีความสวยงามและก็เบิ่ง ร้านร้านขายของแบรนด์เนมในอ้ายนี่
อันนี้ไง
แม่น
นั่นแค่คอมเมนต์เนฟบ่เดียว
แม่นเบิ่งในนี่เกิบอ่ะ แล้วก็
โอ้
เบิ่งในนี่ล่ะราคาเท่าใดนี่ โอ้อ้ายว่าราคาเท่าใดนี่
เป็นแบรนด์นี่สิบ่
แม่นมันเป็นแบรนด์ของเขา
โอ้โห บ่กล้าเบิ่งเนาะ
แต่น้องขวัญบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดเนาะ
บ่กล้าเบิ่งเนาะง่ายครับเป็นคนบ้านนอกของนาเนาะบ่อยากปานใดเรื่องของนี้
บ่อยากซื้อไปให้แฟนเนี่ยบ่
แม่นๆบ่บ่บ่ บ่มีแฟนนี่แหละ
อ้าวบ่มีแฟนสิซื้อให้
แล้วก็ แล้วก็เป็น
ซื้อให้น้องขวัญแทนก็ได้เด้
<laughs> อีกอย่างก็เป็น
ว่าหยอกหยอก
เป็นคนจนเนาะเฮาก็ ของแพงๆสิบ่บ่ดีกว่า
แม่น
ซื้อบ่ได้ดอกน้องหลาบ่มีเงินดอกนะ
เฮามันบ่ได้อยู่ใน ไอ้
บ่อยู่ในความคิดว่าซั่นนะน้องหลาไป
แม่นแม่นปะ
น้องหลาพาไปไส
เดี๋ยวสิพาอ้ายไปย่างชมภาพบรรยากาศฟังทางนี้อ้ายฮู้บ่ว่าจุดนี้มันมีอีหยัง
ทางไหนบ่น้องหลา ตัวนี้นะ
แม่น
มีหยังน่ะ
มันมีไดโนเสาร์เด้
หาว่าอะไร
อ้ายอ้ายเคยเห็นบ่
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ที่อยู่ในโทรทัศน์อันนั้นน้องหลา
แม่นที่ว่าคอยาวๆน่ะแหม
โอ้ยเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แล้วมันมีบอกว่าสิมีของจริง
มี
หาว่าอะไร
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
โอ้โห เอาแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวอ้ายสิตะลึง
ไดโนเสาร์ได้สิมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยบัดน้องครับ
ไดโนเสาร์มันมีไดโนเสาร์ระวังมันกัดคออ้ายเด้
เฮ้ยว่าไปโอ้ผมย่านแท้ละ
<laughs>
โอ้ยเป็นตาย่านแท้อยู่เรื่องอ่ะ
โอ้
เดี๋ยว
เบิ่งในอ้ายนี่
มันเป็นตาย่านใด
ร้านนะห้องอาหารนี่ก็คือแบบ โอ้สุดยอด อ้ายเคยเข้าบ่ล่ะ
โอ้โห ไอ้บอกเคยเลย
อยากเข้าบ่
ดู
เอ้ย
มานอกของนาเคยกินแต่เจียวหมกพริกเลยนะ
เจียงพริก
กินแต่จ้ำเจียวปลาแดก
จ้ำเขาเนาะ แซ่บสุดเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่เคยกินดิ
แบบนี้บ่เคยกินบ่ น้องขวัญก็บ่เคยกินกัน
จ้ำเจียวปลาแดกนั่นมา
แม่น
เป็นแบบห่างแบบลูกละล้านเสียไอ้บ่กล้าเข้าเนาะ
บ่กล้าเข้า
มันนอกโคกหน้าคือไอ้โอ้ยเนี่ย
บ่อยากลองเลยบ่จักครั้ง
ได้กิน
อยากลองเลยบ่จักครั้งหนึง
คือชีวิตนี้คนที่มีปัญญาดอกเขาเลย
แม่นบ่อันนี้อันนี้เห็นบ่หันเห็นบ่หัวมันหัน เห็นบ่ แม่น เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่ง
หาว่าอะไร
ว้าย หาว่าแน่ไหน เรื่องจริงนะเนี่ย ระวังมันกัดคออ้ายนะ
มาอยู่ซ้ายลงมาเลยนี่
นี่ อันนี้ก็มีนี่ น้ำตกนี่
สวยงามเลย
โอ้มีร้านห้องอาหารนี่อ้าย อยากมีวาสนาได้เขาเนาะ
นี่ว่าเขาจะเรียกว่าไทยแลนด์นะน้องหล่ะ
ไทยแลนด์ มีป้ายบอกอีก
โกเด้งนี่นะ
โกเด้ง
เรียกว่าโกเด้งโกเด้ง โกเด้งหกบ่
โกดังโกดัง
ตัวตอเป็นบ่
โกดัง
เต่าบ่ อ๋อตัวเต่า
โกดังดอเด็กดอดังดอดัง
ดัง
นี่ดังนะ
โกดังบ่
โกดังหก
ไม่บอกโกเด้งโกเด้ง นี่พี่น้องประเทศไทย บอกเลยประเทศไทย
ความสวยงามแม่น
นี่แหละประเทศไทย
ขนาดไอ้ เสื้อบ่ขนาดมาพ้นตกอ่ะต่างชาติยังหลายเป็นเป็นเพราะหยัง
พระเจ้าเขาจะเป็นคือเฮาเนี่ยเนาะ
เพราะความชื่นชอบบ่
แม่มันเป็นความตื่นเต้น
พุ่นพุ่นเบิ่งแน่พุ่นเขาเจ้ายางเข้าไปข้างในพุ่นน่ะ
ยังนี่หรอกล่ะพี่ยังนี่
นี่นี่จุดนี้แหละที่อยากให้อ้ายเห็น
อันนี้อะไร
แมน มันคือไดโนเสาร์
หาว่าอะไร
โอ้ย
ไม่เห็นแต่เรื่องโทรทัศน์นี่
เห็นในโทรทัศน์บ่โอ้ย เห็นตัวจริงแล้วรู้สึกเป็นยังไงวะนี่ เห็นตัวจริงแล้วเป็นยังไงวะนี่ย่านบ่
บอกเป็นคนละ
แมนแมน เนี่ยคอยาวๆนี่
ไดโนเสาร์กินพืชบ่นี่
เบิ่งเขาเจ้าเขาไปเบิ่งกันนะเขาเจ้าบริจาคนะ
เบิ่งใส่
มันมีหม่องเข้าอยู่ ย่างเข้าไปหัน เป็น
เอาเลย
ยัง
คือยังนี่
สิงซ่าได้ค่ะ สิงซ่ามามุนได้ค่ะอ้ายเคยขึ้นบ่
นึกถือบ่บ่
บ่เคย
เอ
ย่านบ่
มา
เอา
ย่านความสูง ขี่ใครขึ้นเดินหลังวัวหลังควายนะ
โอ้ แต่บ่เคยขึ้นแบบนี้จักเทื่อเนาะลองควันก็บ่เคยคือกัน
คักกะลีว่ะ
<laughs>
애기야, 애기들 คักกะลีคักกะลี
ที่บ้านเฮาก็ขึ้นแต่หลังงัวหลังควาย
แม่นน้องล่ะ
เบิ่งอ้ายอ้ายว่าเขาเฮ็ดได้จังไดหั่นมีน้ำตก
น้ำตกวะน่ะ
แม่น
อุ้ย
เบิ่งติล่ะ
มันโมเมนต์อยู่ภูมันก็จะมีน้ำตก
งาม เอ้าเบิ่งติล่ะหั่นแม่นบ่น้ำตก
มันมียังไงวะ
สุดยอดบ่อ้ายวะสุดยอดวะอ้ายวะ
สุดยอดเลยที่เป็นคนไทยนี่สุดยอดอะไรวะ
โอ้ย ไอเดียเขาเจ้าแบบสุดยอดคนไทยอ่ะแม่น
เฮ็ดได้ทุกอย่างอะไร โอ้
สุดยอดจริงๆทุกคน
อันนี้พวกเขาเรียกว่าไทยไทยออฟสมายอ๋อ
ไทยเลย แม่น นี่นี่จุดนี้ที่นักท่องเที่ยวเดินเข้าไป
ไอ้บ่แปลกใจเลยว่าเป็นยังนักท่องเที่ยวเขาหมักเมืองไทยแท้
แม่นบ่
ก็ย้อนแนวนี้บ่นักท่องเที่ยวจังหลั่งไหลมาเมืองไทย
แม่น
โอ้
เพิ่นพัฒนาทุกเดือนได้อ้ายเอ้ย
เฮ้
ทุกเดือนได้
พัฒนาทุกเดือน
พัฒนาทุกเดือนเลย
พัฒนาทุกเดือน
แม่น
โอ้
แล้วข้างหลังนั่นก็สิเป็นสวนนะบ่ได้มีแต่ส่ำนี้นะ
โห ข้างหลังก็เป็นสวนอีก
แม่นอ้ายอยากเห็นบ่ล่ะเดี๋ยวหน่อยจะพาไป
สุดยอดอะไรสุดยอดอะไรนะ
สุดยอด
เมืองไทยนี่มันอะไรสุดยอดจริงๆนะครับทุกคน
สุดยอดจริงๆ
บ่เคยพ่อกับสร้างเห็นนะ
พัฒนาทุกอย่าง
บ่เคยมาก็ได้มา
อยากให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวได้มาเห็นกับหูกับตาบ่
นี่แหละก็คืออยากให้เห็นนี่แหละเห็นทางช่องนี่แหละ
อยากให้เห็นกับหูกับตาเนาะ
เนี่ย
ถ้ามีโอกาสคืออยากให้มาแบบได้สัมผัสด้วยตัวเองเนาะ
ถ้ามีโอกาสเนาะอยากให้มาเบิ่งเอง
อืม
แต่ว่าถ้าว่าบ่เห็นก็คือนี่แหละอ้ายก็สร้างช่องขึ้นมาเพื่อให้ได้เห็น
ก็ แม่นก็สร้างช่องให้ได้เห็น
แม่นว่าเมืองไทยเป็นจังซี่จังซี่
ถึงสิบ่ได้มาอยู่กับมาเห็นกับหูกับตาแต่ว่าก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกแบบ
แม่น แม่นแม่น
คือเฮามาเนาะ
แม่นก็คือแบบอ้ายก็ความหมายที่อ้ายสร้างช่องขึ้นมาก็เพื่อนี่แหละเพื่ออยากให้คนทั้งบ้านได้เห็นบรรยากาศของเมืองไทยของประเทศไทยว่า
แม่นน้องขวัญคือกัน
การพัฒนาของเพิ่นไปฮอดขั้นใดแล้วนะ
แม่น
ประเทศไทยนี่
เพราะว่าประเทศเฮายังบ่มีแบบซี้ประเทศเฮายังบ่มีแบบนี้
อ้ายบอกเลยเลยว่า ฮะ แม่นน้อยนักที่จะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้
แม่นแม่นโอ้
นี่มันสุดยอดเลยดีว่ะ
เขาเจ้าย่างเข้าไปอู้ไอ้
Thailand of Smile
ฮักก็สิฮู้ได้ว่ามีอันนี้นะ
ฮะยัง
อ้ายเคยเข้าเลี้ยงนี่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 โกดังหนึ่งนี่มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เอายัง อ๋อประมาณเอฟซีไอเอฟซีอะไร
ไอ้เขาเอิ้นอีหยังก่อ
บิ๊กซีบอก
บิ๊กซี
บิ๊กซีระดับ
แม่นแม่นอุ้ยน้องขวัญก็หาก็สิเห็นนะคะระวังน้ำเด้อ <laughs> ว้าเบิ่งนี่อ้ายเขาเจ้าเฮ็ดหยังหะเขาเจ้าเฮ็ดหยังหะ
แล้วก็จะเข้าไปข้างในอ่ะ
นี่ เขาเจ้าเข้าไปข้างใน
เพราะว่าข้างในนี่มี
มี
ไดโนเสาร์อยู่ข้างใน
ไดโนเสาร์ตัวจริง
เฮ้ยเหรออะไรเดี๋ยวกันตัว
โอ้ ยบ่ได้ตัวเว้าอีหลี
ตัวกันแล้วเดี๋ยวกันตัวกันแล้ว อืม
นู่นเบิ่งในเขาเจ้าเลียนแถวกันบักยาวๆเลยอ่ะ
อันนี้เขาอยากเข้ามาต้องเฮ็ดจังไดนะเข้าเลยบ่
ถ้าเฮาอยากเข้าถ้าเฮาอยากเข้าช่วง เดือนนี้ก็คือหมดโปรแล้ว
มันจะมีโปรอีกเขาฟรีบ่หรือไง
แม่มีมีมีเดือนหนึ่งเดือนที่แล้วอ่ะมันมีโปรที่ว่าเขาเจ้าให้เข้าฟรี
ว้า
แต่อยู่ฝั่งนู่นนะฝั่งนู่น
เมืองไทยอะนะ มีโปรให้เขาฟรี
แม่น ให้เข้าฟรี้
โอ my god ประเทศไทย
เข้าฟรี แต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดโปรแล้ว
ให้เขาฟรี
แม่น อ้ายฮู้บ่อีหยังมันน่ะไม่หยังค่ะย่างไปเบิ่งเบิ่งค่ะ
อะไร
ระวังมันตอดเจ้าเด้อ
ยัง
มีหยังหั่น มีหยังหั่นเห็นบ่
เฮ้ย
มีหยังหั่น
ไข่บ่ดิ
เฮ้ย
โอ้โห ว่าไข่ไดโนเสาร์
แม่น
มันยังก็จะมาไข่อยู่นี่สัตว์
อ้าว มันมาไข่ไว้ทุกหม่องเด้อล่ะ
ไข่หรือมักแตงโม
ระวังเด้อ
โอ้ยมักแตงโมดิ
ไข่มัน
อ่า
เออ
โอ้มีไข่สุดยอด
ปุ่นมีจุดนั่นอีกมีหลาย
อ่าเปิดเลย
นี่เขาเจ้าเข้าไป สุดยอด
สุดยอดเลยนี่น้องพันธุ์
แม่นแม่น โอ้ ความสะดวกสบายทุกคนพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ
สุดยอดเลย
สุดยอด
สะดวกสบายแท้
สะดวกสบายทุกอย่าง
เมืองไทยนี่ คือมีความสะดวก
หิวข้าวเป็นอย่างเขาไปนี่ก็ได้เนาะกับข้าวมีนะ
ฮะ อะไรไหน
แม่น
เขาได้
กับข้าวสำเร็จรูปน่ะนะ เขาได้ ว่าแต่เขาเจ้าใช้ถ่ายบ่ <laughs> เขาเจ้าเขาสิให้ถ่ายเนาะมันเป็นสถานที่แบบมันนี่ นี่อยากให้อ้ายเห็นเบิ่ง
นั่งก็เต็ม เที่ยวนั่งกันเรียนเลยสิ
แม่น
โอ้
อยู่ข้างบนก็มีได้อ้ายข้างบนนู่น
โห
นี่เห็นบ่
เคยเห็นแต่โทรทัศน์เนาะ
<laughs> เป็นตาย้านบ่
เขาเจ้าเฮ็ดได้จังไดเนาะเฮ็ดได้จังไดวะ
แม่นน้องขวัญก็ยังงงอยู่เขาเฮ็ดได้จังได
หน้างงเลย นกเหล่านี้มันสูญพันธุ์ไปแต่จักสิแม่นจักพัน้ปีเลยคือเอาออกมาแกะ
อุ ย เอาเขาเอิ้นนกอีหยังอ่ะ
มันเป็นนกไอ้นี่เด้ มันเป็นนกแต่สมัยก่อนไงอยู่แถวแถบไอ้แอฟริกาใต้
ที่แบบ ตอดกินเนื้อสัตว์บ่
แม่น มันกินบ่แต่ยังอาจกินคนหมดแล้วนี่ถ้าคน
โอ้ย
อะไร
ระวังเด้อ
ว่า
<laughs> ข้างหลัง ระวังข้างหลังเด้อ
สุดยอดเลยน้อง
สุดยอดสุดยอด
ครับครับครับบอกเลยว่า
ยังมีหลาย ยังมีหลายบ่ได้มีซ้ำนี่
หลายจุด
ยังมีหลายกว่านี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือฝนตกเนาะก็ขึ้นข้างบนบ่ได้
แม่แม่ฝนมันตกต้องหลาฝน
แม่นขึ้นข้างบนบ่ได้เนาะทุกคน
ตก กะ
ค่อนข้างที่จะ
เดี๋ยวสิบ่สบายอีกเออแม่น
แม่น
ตากฝนหลายกะเดี๋ยวสิบ่สบายนะทุกคนนะ
กะ แม่นแม่นกะ ก็สิได้จบคลิป
ประมาณนี้แหละเนาะน้องพันเนาะ
เพียงส่ำนี้เนาะประมาณนี้กะ
เออ ไอ้ก็บอกเลยว่า มายามใดกับเป็นตาญาติประทับใจหลายเมืองไทย
ประทับใจบ่ ประทับใจบ่กลับมาเที่ยวครั้งนี้
นะ คักคักน้องขวัญคักหลายประทับใจหลายนะอย่าให้เว้าจนบ่อยากออกนะมันแบบเขารู้สึกกันนะ
ค่ะ มันมันมันตื้นตันเนาะ
เขารู้สึกมัน
อื ม
บอกเลยว่ามันที่สุดนะเมืองไทย
แม่นแม่นแม่น
อ่ะทุกคนครับประมาณนี้เลยน้องขวัญเนาะอ่าจะขอลาพี่ลาน้องไปประมาณนี้เนาะ
แม่น ก็สิส่ำนี้แล้วเนาะ
น้องขวัญเนาะ
อ่ะอ้ายมีช่องทางใดติดต่อแหน่
ก็อย่าลืม เอฟ ซี น้องขวัญเดินไปติดตามช่องทางบ่าวแนวปลาไหลนะทุกคนนะใครลืม
บ่าวแนวปลาไหลเนาะทุกคน
ไปเป็นกำลังใจให้บ่าวแนวเนี่ยนะทุกคนนะ
ไปเป็นกำลังใจให้
นะ แม่น
เพิ่นได้ทำคลิป
แม่นแล้วน้องขวัญแม่นแม่นแม่น
ต่อๆไปเนาะเพื่อที่จะเอาความรู้มาให้พี่ๆเอฟ
แม่นแม่นแม่น
ซีได้เบิ่งได้ชมกันได้ได้ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะ
แม่นแม่นแม่นน้องขวัญ อืม
ก็โอเคเนาะก็ขอบใจอ้ายแนวหลายๆเนาะ
อ้าว เลยเลย
โอเคก็
น้องขวัญอ้าวคลิปนี้กะ
ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะ
ครับน้องขวัญสบายดีน้องขวัญสวัสดีคีรับทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเด้อ
สบายด สวัสดีค่ะ